อดีตผู้ช่วยทูตการค้ามาเลเซียประจำประเทศไทย ซึ่งลาออกจาก หน่วยงานราชการของรัฐบาลมาเลเซีย แล้วก็ มาพัฒนาเรื่อง เกษตรอินทรีย์ แล้วก็พัฒนาเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ ขี้ไก่อัดเม็ดครับ ทุกวันนี้ก็อยู่ กับชาวบ้าน ในนามวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับ โดยทำปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมเกษตรกร ให้เกิดการพัฒนาและฟื้นฟูดินครับ
จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้ไง
จุดเริ่มต้นเผอิญผมมีเพื่อน ที่เป็นนัก วิทยาศาสตร์ทางด้านชีวะนะครับ เป็นไบโอไซด์ ซึ่งแกก็ให้จุลินทรีย์ชีวภาพเขาชัยสนผมมาเลี้ยง เหมือนปลา นะครับ พัฒนาเพื่อที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนในการปรับปรุงดินในพื้นที่นี้นะครับ ซึ่งมันได้ผล ครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับพืชอย่างมากครับ ทุกชนิดเลย
และเป้าหมาย
ครับ เป้าหมายของวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพคือ เราต้องการที่จะให้เกษตรกรลดต้นทุนในการผลิต แล้วก็ได้ผลผลิตสูง นะครับ รวมทั้งมีการลดการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงลง เพื่อให้เป็นเขตปลอดสารและก็เข้าสู่กระบวนการที่กฎกติกาโลกกำลังกำหนดขึ้นภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ให้ได้ครับ
เข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง
ที่ทำมานะครับประสบผลสำเร็จและเกิดความพึงพอใจด้าน การใช้เพิ่มจำนวนผู้ใช้การส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐ ซึ่ง ส่งเสริมแต่ว่ายังช้าอยู่ นะครับ แล้วก็กระบวนการในการใช้ของเกษตรกรก็ยังกระตือรือร้นแต่ ขาดทุนทรัพย์และการปรับเปลี่ยน เพราะว่าต้องสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรในหลายๆด้าน เหตุผลคือเกษตรกรมีความเสี่ยงสูงทั้งทางด้านการผลิตและ จำนวนหนี้สินที่เกษตรกรในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนมี เพราะฉะนั้นการพัฒนาก็เลยเป็นไปได้ช้าพอสมควรหน่วยงานภาครัฐและ รัฐบาลเองต้องมีมาตรการและก็มีวิธีการในการสนับสนุนให้เกิดการใช้ที่กว้างขวางและก็มากยิ่งขึ้น
เราได้ทำสถิตินะว่า เกษตรกรที่ เคยใช้เคมีแล้วมาใช้ของเราเนี่ย เขาลดต้นทุนได้เท่าไหร่ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอะไร
ครับ เกษตรกรลดต้นทุนได้นะครับ เปรียบเทียบก็คือจากต้นทุนการใช้ปุ๋ยนะครับ การเก็บเกี่ยวที่ไม่ได้ผลตามที่ต้องการ นะครับ ด้านการใช้ปุ๋ยก่อนนะครับ จากการใช้ปุ๋ยเคมี สองกระสอบกระสอบละห้าสิบกิโลเนี่ยไร่หนึ่ง ครับก็ลดมาใช้แค่ปุ๋ยเคมีแค่ สามสี่ กิโลแต่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เราห้าสิบกิโลสี่กระสอบชดเชยซึ่งการชดเชยปุ๋ยไม่ได้หมายความว่าชดเชยเงินไปด้วยเป็นการลดต้นทุนเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มผลผลิตได้เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คิดเป็นตัวเลขพูดง่ายๆคือ จากไร่มันสำปะหลังนะครับที่เคยได้ ไร่ละ สองสาม ตัน บางที่บางที่อาจจะไม่ได้ถึงสองตันแต่พอใช้ของเราเนี่ยดินก็เพิ่มขึ้น ผลผลิตหัวน้ำหนักเพิ่มขึ้นแป้งเพิ่มขึ้นนะครับบางพื้นที่ในจังหวัดยโสธรที่เคยได้ ห้าหก ตันต่อไร่ ปีที่แล้วก็ได้ประมาณเก้าหรือสิบตันต่อไร่นะครับแป้งก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ลดต้นทุนได้
ลดต้นทุนได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับจากค่าปุ๋ยคำนวณจากค่าปุ๋ยอย่างเดียว ครับเราคำนวณจากค่าปุ๋ยอย่างเดียวอย่างอื่นก็คงต้องใช้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการไถการหว่านการใช้แรงงานเพราะฉะนั้นเกษตรกรและภาครัฐต้องสนับสนุนในเรื่องของเครื่องจักรต้นทุนต่ำในเรื่องของเครื่องจักรขนาดเล็ก ที่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อรถไถใหญ่ทุกบ้านแล้วปีหนึ่งใช้แค่ไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงแล้วก็จอด นะครับซึ่งเกษตรกรในจังหวัดชัยภูมิแทบจะทุกหลังคาเรือนมีรถไถคูโบต้าเป็นของตัวเองแต่จอดไม่มีงานทำปีหนึ่งหลายร้อยหลายพันชั่วโมงครับ อ่ะเชิญครับ